ต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับ ระหว่างเชลซีพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดราคาต่อรองเปิดมาที่เชลซีต่อ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งครับ เชลซีเตรียมเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของทีมเวสต์แฮมโดยเจ้าบ้านเชลซีภายใต้การนำทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดต้องเร่งคืนความมั่นใจให้กับลูกทีมโดยเร็วนะครับหลังจากโมเมนตัมเสียไปแล้วจากการทำผลงานไม่ดีใน 3 เกมหลังสุดที่พวกเขานั้นก็ยังคงไม่ชนะใคร และเป็นการแพ้ในเกมลีกมา 2 เกมติดต่อกันอีกด้วยนะครับซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการบุกไปแพ้กับทีมอย่างวูฟแฮมตันเกมนี้เตรียมกู้หน้าแน่นอนครับเพราะได้เล่นในบ้านส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมภายใต้การนำทีมของเดวิดมอยพาลูกทีมนั้นเดินหน้าเก็บแต้มสำคัญมาได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกมล่าสุดนั้นก็เป็นการเสมอกับคริสตัลพาเลซส่งผลให้ตลอด 6 เกมหลังสุดในเกมลีกนั้นแพ้ไปเพียงแค่หนเดียวเท่านั้นนะครับ ดูแล้วเกมนี้เวสต์แฮมพวกเขานั้นยังเล่นกันด้วยระบบทีมที่ดี แม้ว่ากรดของนักเตะนั้นจะยังดูเป็นรองเจ้าบ้านอยู่ก็ตามที แต่ในท้ายที่สุดแล้วเกมนี้น่าจะมีลุ้น1แต้มไปได้นะครับ หรือถ้าเกิดแย่จริงๆ ก็น่าจะเป็นการแพ้แบบบุดหวิดเท่านั้นแหละทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยขุนค้อนเวสต์แฮมสกอร์คาดเวสต์แฮมบุกมาเสมอกับเชลซี 1-1
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน